คุณสร้าง1ล้านแรกได้แค่เข้าใจสิ่งนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องจิตกันค่ะ บางคนอาจจะมีคำถาม เฮ้ยจิตมันเกี่ยวอะไรกับการสร้างเงินล้านวะ ขอบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าเกี่ยวข้อง 1,000,000% ค่ะ เพราะจิตของเรามีพลังงาน อย่างที่ภาษา NLP หรือภาษากฎแรงดึงดูดเขาเรียกว่า energy พลังงานในจิตของเราที่เราส่งออกไป ที่เรามองไม่เห็น เราอย่าคิดว่ามันไม่มีนะคะ อย่างสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณอินเทอร์เน็ต เราก็มองไม่เห็นใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นพลังงาน แต่คุณก็รู้ว่ามันมีอยู่จริง ถูกต้องไหมคะ พลังจิตของเราก็เหมือนกันค่ะ มันมีอยู่จริง แต่เราแค่มองไม่เห็นเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่ใช่ว่าจิตของเรามันเปลี่ยนไม่ได้นะคะ จิตของเราสามารถฝึกแล้วก็เปลี่ยนได้ค่ะ ถ้าคุณลองฝึกตั้งแต่วันนี้ เปลี่ยนจิตของคุณตั้งแต่วันนี้ เพราะจิตของเราอ่ะมันหลอกง่ายค่ะ คุณลองพูดว่าฉันไม่ชอบสีดำ ฉันไม่ชอบรถสีดำ ฉันไม่ชอบอะไรที่เป็นสีดำ เพราะฉันเห็นแล้วมันทำให้จิตฉันหดหู่ แต่ในหัวคุณจะเต็มไปด้วยสีดำ แล้วตาของคุณก็จะไปโฟกัสแต่สิ่งที่เป็นสีดำ คุณไม่เชื่อ คุณลองทำดูก็ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ จิตของเรามันหลอกง่าย มัน คือพอเราพูดอะไรออกไป มันคิดอะไรออกไป จิตของเรามันก็จะเชื่อแบบนั้น และมันจะไปจับสิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะฝึกจิตของเรา ทำยังไงถึงจะได้ผล ฝึกกี่วันถึงจะได้ผล บางคนอาจจะบอกว่า โอ๊ย ฉันฝึกมาหมดแล้ว ฉันเรียนมาหมดแล้วกับทุกโค้ชทุกครู ใครก็สอน 21 วันอย่างงู้น 21 วันอย่างนี้ ใครก็สอน 90 วันลองดู ก็คุณพูดอย่างนี้ คุณเชื่ออย่างนี้ คุณเป็นอย่างนี้ไงคะ คุณถึงทำไม่ได้สักที เพราะจิตของคุณมันไม่เชื่อค่ะ ว่าคุณทำได้ พอมันไม่เชื่อ คุณจะฝึกกี่ร้อยวัน มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะคุณไม่เชื่อไงคะ ถึงคุณจะฝึกไปตลอดชีวิต คุณก็ทำไม่ได้ค่ะ ความคิดของคุณมันจะบอกคุณว่า สิ่งที่คุณคิดมันเป็นไปไม่ได้ มันเพ้อเจ้อ มันเป็นเรื่องในจินตนาการ มันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะคุณไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้ แต่ถ้าคุณคิดลงมือทำ เชื่อว่ามันเป็นไปได้ พูดออกมาทุกวัน ฝึกนะคะ ฝึกจิตตัวเอง พูดออกมาทุกวัน ฉันจะต้องมีเงินล้าน ฉันจะต้องรวย ฉันเก่ง พูดกับตัวเองทุกวัน แล้วสมองคุณก็ต้องจินตนาการด้วยว่า คุณเห็นเงินในบัญชี คุณเห็นเงินแสน เห็นเงินล้าน เห็นแบบชัด ภาพชัด พูดชัด ภาพชัด แล้วจิตคุณก็ต้องเชื่อ ว่าใช่ นั่นแหละมันของฉัน ของฉันแน่นอน จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น จะมาทางไหนไม่รู้ แต่ฉันเชื่อว่าฉันต้องมี ฉันต้องได้ มันไม่ทำให้คุณรวยได้กระทันทีหรอกค่ะ แต่มันจะทำให้คุณค่อยๆก้าวไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ มันจะทำให้คุณมองเห็นอะไรบางอย่าง แล้วมันจะทำให้คุณเริ่มลงมือทำ การฝึกจิตของเราคุณต้องฝึกทุกวันทุกวันทุกวันจนมันเป็นเนื้อเดียวกันกับเรา แล้วสิ่งที่คุณคิดมันจะเกิดขึ้นจริงๆ ไม่เชื่อลองดูนะคะ แต่ถ้าคุณเชื่อพิมพ์มาเลยค่ะว่าเชื่อ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วจะมีสาระดีๆมาให้เพื่อนๆอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ